คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องมลทกาญพารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมเมื่อนี้นะคะ แอดกะเดินทางมาตามตัวเลขแนวทางเนาะค่ะโนนย่อนะคะเมื่อนี้เนาะค่ะพระอาจารย์เพิ่งก็จะไปทำพิธีขอหวยอยุดต้นตะเคียนเนาะค่ะแต่นะคะ ก่อนจะไปขอหวยอยุดต้นตะเคียนเนาะค่ะแอดก็จะพามาตามตัวเลขแนวทางนะคะ จากปู่สุขนะคะ กะหวดก่อนเนาะค่ะ แอดกับไดมาตามโค้งสุดท้ายนะคะเพราะว่าแอดได้มามือบุญกฐินมันกับคนหลายเนาะค่ะท่านผู้ชม และก็มีเสียงเพลงเลยบ่สะดวกนะคะ แต่ชาวบ้านอยู่นี่เนาะค่ะ ปู่สุขเพิ่นให้เม็ดเดียวหาเจ็ดว่าสั่นค่ะหาเจ็ดเจ็ดหาเนาะค่ะ ในมือนี่นะคะ ปูเพิ่นถาอยู่ว่าสั่นค่ะเพิ่นก็เลยญาติโยมในมือนี่นะเพิ่นเลยบอกเนาะค่ะว่าให้แอดมินมาตามปู่สุขนะคะ ค่ะก็มาไปเบิ่งไปฟังน้กันเนาะค่ะ ว่าปู่สุขเพิ่นจะมีตัวเลขตัวใดเป็นแนวทางให้ในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมที่จะถึงนี้นะคะเดี๋ยวเจ้าจะเฮ็ดจังไดปู
อู้ย
วุดวิดวุดวิด
ปูอุกังนะ
งานผู้ผิด
เลขตรงๆก็ว่าได้เด้ปูแต่ว่าพี่น้อง FC เพิ่นก็ได้นำอยู่ดอกซุ่มเพิ่นเบิ่งปูก็มีคนถามอยู่
ที่เรื่องนี้เรียกกันหาเจ็ดตัวเดียวเนาะ
โอ้ย
ได้ยินเพิ่นว่าปูได้หาเจ็ดตัวเดียวนะคือคักแต่จันดอกงวดนี้ได้ไปปู
ซื้อว่าล่ะ
ไม่ซื้อแล้วปู
ซื้อค่ะซื้อปู สิซื้อบ่ล่ะว่าซั่นปู
คนเห็นว่าบ่ซื้อจักเที่ยบ่ได้จักเที่ย
บ่ซื้อจักเทีย ปูก็บุกอ่างน้ำ
กราบนมัสการครับปูมาย่ำได้ปูก็ถาม
ซื้อสิบ สิบเจ็ดตัวเดียว
สิบเจ็ดตัวเดียว
อืมเดินล่างอย่างเดียวไม่
ล่างอย่างเดียว
ไม่ขึ้นบน
โอ
บ่ต้องขึ้นบน
้
อืม
อืม
ก็จะแถมก็แถมมันสามหา
คันสิแถมแถมสามหาติค่ะปู
กัน
อืม
ตัวเดียว
ตอนถึงมันอยู่สิบเจ็ดอยู่ล่างแท้ละบ่บ่พลาดหรอก
สิบเจ็ดอยู่ล่างแท้ว่าซั่นปูว่า
เขียนไว้นะ เขียน
ปูได้ตัวเลขมาจังไดค่ะปู
หืม
เป็นเลขนิมิตบ่ค่ะ
เรื่องนิมิตนั่นล่ะ
โอ้มีแต่เลขนิมิตบ้า
เคยเห็นอันโยมเพิ่นอยู่ข้างล่างค่ะเพิ่นว่าไปหาปู่ในเด้อปู่เพิ่นได้ค่ะเพิ่นว่าคันบ่ถือกงวดนี้บ่ต้องมาวัดว่าซั่น
ก็ถือว่าบอกได้ว่าปีว่าบ่ซื้อให้รู้ว่าซื้อบ่บ่บ่รวยมากหมดพระท่านเขาเหรอมันเขาก็อันตะวันน่ะ
โอ้งวดนี้สิซื้อไว้เลยค่ะปู่
เออ
ย่าย่ามใดก็บ่ได้จักเที่ยวสันปูว่า
ซุ่มมันนั่นซุ่มสามหานบุญล่างโอ้ตัวสิบเจ็ดน่ะบ่ต้องนั่นใส่ใส่ล่างตัวเดียวโลดสิบเจ็ด
สิบ สิบเจ็ดล่างอย่างเดียวเลยติค่ะปู
อืม อืม
สิบเจ็ดล่างอย่างเดียว สามหานั่นบนล่างไว้ว่าสันปูแล้วว่า
ตัวเรียกกันที่เทียมเป็นเป็นสองสองเกต
โอ้เลขขีดเทียนเป็นสองเจ็ด
อืม อืม
สองเจ็ดนี่
เจ้าบ่มั่นใจตอนสิบเจ็ดจังหวะ
ผู้มั่นใจสิบเจ็ด
อ๋อ เอา สามหากับสองเจ็ดเนาะค่ะปูบนล่างได้
อืม
แต่ว่าหนึ่งเจ็ดปูให้เลยว่าล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียว
ตัวใดก็สามห้ากับสองเจ็ด
สามหานั่นบนล่างได้ แต่ว่าหนึ่งเจ็ดนี่ล่างอย่างเดียว
แต่มาแต่พุ่นเด้อมันบัดจะล่างหมดน่ะหาหาศูนย์ก็เป็นเลขล่างหมดล่ะ
ครับผม
ต่อมาก็เป็นเจ็ดเก้าก็เป็นเลขล่างหมดล่ะบัดต่อมาอีกมันก็เป็นนั่นสามแปดมันก็เป็นเลขล่าง
นี่ตารางเหมือนมาปู
อืม
โอ้ส่วนมากมันจะเป็นเลขล่างมันบ่ค่ะปู
อืม
เลขนิมิตปูเป็นเลขล่างเป็นส่วนมาก
ของงวดที่ผ่านมาก็หาเจ็ดกับล่าง
อืม
ปูเลยบัดบอกปูเลยบอกว่าหนึ่งเจ็ดไอ้ตาราง
บ่ให้ก็หาบ่ให้ก็หาเจ็ดก็เลขล่างคือเก่า
ครับ
วันนี้สิบเจ็ดเอารถ
ปูว่าสิบเจ็ดเอาโลด
ก็บ่ถือว่านี่ก็จะมาหาข่อยอีกเด้อก็บ่ออกว่า ก็ปาน
เออ
ปานนี้เนาะ
ปูคือเอาเป็นตะคืนใจแท้เนาะบ้านนี้
ปูบอกครับเพราะว่ามาย่ามใด
ว่าครับเป็นว่าคือจะเขาคือจะเขาบ่ประมาทแล้ว
งวดนี้ก็บ่พลาดแล้วปูขันวางสัน
อืมปูมั่นใจ
แต่ไม่นี่ก็บ่พลาดแล้วก็ปูมั่นใจคักปานนี้
ก็มันใจได้นั่งสมาธิอยู่มองมาใต้เทียนนี่เนาะ
ครับ
ที่แรกเห็นเป็นหาบัดต่อมามันเลยเป็นสิบเจ็ดบ่บ่บ่หนีเทื่อนะ
บ่เคลื่อนไปไสติปู
อืมจนจนเศร้านั่งสมาธิพุ่นล่ะ
โอ
จนได้เศร้านั่ง
้ย
งวดนั้นงวดนั้นมันงวดนั้นนั้นเจ็ดเก้ามันจังซี่มันบาดมันเขียนได้เจ็ดหรือเก้ามันมาเรียนดึงไปทางหน้าอีกเพิ่งเลยเอาตัวนี้ออกมันตัวปะตัวปันตัวเจ็ดเก้า
อืม
นี่ก็นั่งสมาธิกันละ
โอ้ มีแต่เลขสมาธิของปูนี่ชัดเจนเลย โอ้คันบ่ถือบ่ต้องมาหาปูอีกว่าสันปูว่า
ส่วนตัว
มาย่ามใดปูก็ถามถือบ่กับบ่ติ
ปูกะ
ปูเลยว่าคันออกงวดนี้คันบ่ถือก็บ่ต้องมาหาปูปูบ่รู้สิเว้าจังไดสิบอกจังไดแม่นบ่ค่ะ
เมื่อยนำ
อืม
ขาปูไข้ดีขึ้นแล้วบ่คะปู
ก็ แทงหรือมัน
โอ้
มันบ่
โอ้แห้งแล้วตอนนั้นปู
ชุ่มแห้งแล้ว
แล้วมันบ่อันนั้นมันบ่ย้อน
อืม
ต้องเป็นผงก็เอาอยู่
อื
ยังเป็นผงอยู่
ม
ได้ดังยังได้ไปหาหมอคือเก่าปะค่ะ
ไปข้าง
ปูต้องไปหาหมอแล้ว
ตะกี้มันอยู่นี่มันก้อนเนี่ยอันอยู่นี่มันที่หลังอันตัวนี้มันพระพระโลตัวนี้มันเศร้าแล้วเนี่ย
อืม
ตัวนี้พระพระโลตัวอยู่นี่ละมันพาเพิ่นพระคาสังขารมันบ่พานั่นเพราะหมอมันปวด
ปู ปูเป็นเบาหวานน้ำแผลมันก็เลยแห้งยากเนาะค่ะปู
หมอหวานพร้อมมาแล้ว อืมถ้าหัวมันแล้ว
ค่ะ แต่ก็ดีขึ้นแล้วล่ะค่ะ
ถ้าว่าก็ดีขึ้นหลายแล้วล่ะปู
เริ่มแห้งแน่แล้ว
เริ่มเห็น
แต่ว่าเลขนิมิตของปูในงวด วันที่หนึ่งท่านว่าคมปูเพิ่นก็บอกว่าสามหากับสองเจ็ดน่ะ ให้บนล่างไว้เนาะค่ะ แต่ปูเพิ่นกับมั่นใจล่างอย่างเดียวหนึ่งเจ็ดงวดนี้คันแอดมินนะคะบ่ถือก็บ่ต้องมาหาปูอีกว่าสั่นปูว่าเพราะว่าให้ไปย่ำได้ก็บ่ถือว่าสั่น ก็บ่พากันซื้อ
ให้ถือกแต่บ่ซื้อเพิ่นว่าเนาะ
ค่ะ
ให้ถือก็บ่ซื้อปูก็เลยว่าคันบ่ถือบ่ต้องมาหาปูอีก
งวดนี้ก็ติ
ก็แสดงว่าปูว่าสูต้องซื้อ
แต่ยายดงยายดงเมียเราถือน้ำโพเทียเนี่ย
อ๋อครับ
ที่แรกไปเห็นอยู่หมอน้ำกันนั่นล่ะก็เลยเอาสู้ฟัง
อ๋อ
นั่นก็ทึ่งฝันแน่บ่ฝันแน่นั่งนั่นนั่งสักตัวนอนนอนนอนทางโน้นอนก็รับแน่บ่รับแน่น่ะ
ค่ะ
นี่ไปถามมันพวกพนักงานเขาอั่นส่งส่งคนป่วยหั่นพวกออกกันซั่นดอกมึงเจ้าเฮ็ดงานจังซี่เขาเจ้าให้หลายปานใดพอ300บ่หั่นโอ้เขาเจ้าให้450ตัวซั่นว่า
อา
ก็เลยบอกว่าเจ้า50นั่น
โอ้โฮ
บัดงวดอันนี้งวดมันมันเจ็ดเก่าเราว่าพี่มาพี่แล้วถามเราถือคู่งวดเด้อล่ะตึกตึกตึกเรามาถือคู่งวดอยู่แต่งวดมันหันได้20,000งวดมันหันงวดก่อนงวดบ่งวดนี้งวดนี้มันถามเราอยู่
อืมเพิ่นก็เที่ยวมาหาปู่เรื่อยติครับ
มื้อนี้บ่อื้อมาดอกก็มันนี่ข่าวว่าไปเอาเลย
อืมครับ
มันก็มาหาคือเก่า
แล้วบ่ เนี่ยปูอั่นเขาจะบ่มั่นใจกับปูบ่ได้คือกันแล้วบัดมั่นใจกับมอมพุ่นมอมไปหลายๆตัวผมตึกผมบ่เล็กบ่เล็กบ่น้อยตัวเนาะ
เลขปูไม่จำนี่ทุกงวดเนาะค่ะบ่หลายโต
แต่ว่าเราก็เน้นให้ตัวเน้นเราก็มีมันก็ออกตัวเน้นค่ะ
เราก็ถืออยู่แต่ว่ามันเป็นหลายตัวถือกูงวดแล้วเราก็ได้มันมันหลายตัว
ปู ปูเล่าว่าต้องให้น้อยๆแล้วก็เถือกเนาะค่ะปู
เมื่อเราตัวถือแต่ถือหมื่นกว่าก็เหลืออยู่เหลือแปดเหลืออยู่สองพันนั่นตัวนี่หลายตัวเนาะ
โอ้ เออ
สะฟังตัวนี้ก่อนฟังมือนี่นี่เขาแปลตัวได้ตัวใดก็นำรถ
ครับครับ
อาจารย์เพิ่นว่าเพิ่นสิให้ปู่เป็นผู้แปลเป็นผู้เว้าว่าซั่นจ้าไปมา
ไหนมาแล้วหันปูเพิ่นเบิ่งให้ว่าซั่นเพิ่นว่า
ให้ปู่เพิ่นเบิ่งให้
จ้ะมาเบิ่งผู้เรียนล่ะ
ปูกับเบิ่งให้น้ำทุกเทื่อ
แต่ว่าเฮามางวดนั้นปู่บ่ทันได้เบิ่งเนาะเพราะว่าเฮากลับ
มันมัน
เฮาบ่ได้มา
ก่อน
มันกฐินน้ำได้ค่ะเมื่อนั้น
สรุป
แม่น
มันมันงานมันมีงาน
มันงานกฐินนำมื้อนั้น
ก็เลยบ่ได้มาหาปูพร้อมล่ะ
แต่เทศบาลก็บ่เนาะเทศบาลก็บอกว่าซื้อไว้โลว่าจะบ่บ่จำได้ว่าได้บัตรซื้อมันเตรียมก้อนแล้วมันบ่ได้ต้นซื้อได้
เอาวันนี้เราต้องฝากซื้อก่อนนะ
เจ้าบ้านเขาอ่าน เขาอ่านน้ำพรเขาอ่านพ่อมันเนี่ยบ่ตอนนี้ได้พุ่นถ้าเงินกับกันได้เรียกกัน
โอ้กันหมดน่ะปู
เรียก 57นี่
แม่นปู่
5773นี่แม่นหมดนี่ล่ะ
โอ้ใครอยู่ตอนนี้ปูยังพ่อยางได้เนาะปูเนาะ
คันมัน <coughs> คันว่ามันใส่เกือบเลยขันย่างไหนอยู่นี่มันเจ็บได้เลย
โอ้มันบ่เจ็บดิปู
บ่เป็นได้สิเหยียบหิน
โอ้ใจรองเท้าบ่ทันได้บ่ปู่
บ่นี่นี่มันแข็งมันนี่
โอ้
ตำเหี่ยวมันก็อยู่บนเขาเขากันนั่นล่ะ
อืม
อืม
ก็คือเหี่ยวล่ะมีแต่หลังหลังเหนือมันต้นลงนี่
อ๋อก็เลยใส่รองเท้ายังบ่ได้คันปูใส่รองเท้าได้ปูก็สิย่างได้ปกติ
ย่างได้อยู่
มันมาค่ะกติ
เดี๋ยวนี้ปู่ก็ยังอยู่ปู่ยังเอาถุงยางห่อไปมื้อนั้น
อ๋อ เพราะว่าปูใส่เกือบบ่ได้ต้องซื้อเกือบซุ้มยังไงบ่
ลูกขัดออกจากนี้ยัง ย่านนั้นเขาย่านนั้นที่ดินเขา
อ๋อแม่นอยู่ค่ะ
ย่านดินเขา
อืม
เดี๋ยว
ซั่น
แม่น
เข้าไปมันอาจสินี่อีก
อักเสบ
ก็ไปโดนมาเนี่ยไปโดนนี่มันสิเหี่ยวออกบัดนี้มันสิมันสิมึนดิบัดนี้
อืม
อ๋อปูตอนนี้น้ำตาขีเที่ยงกันยังอยู่ฝาบาทคือเก่าแม่นบ่ค่ะ
บ่บ่บ่ลงไปแต่เบิ่งดูเบิ่งดู
โอ้โหเดี๋ยวไปเบิ่งขี้เทียนจักหน่อยก่อนยังมีอีอยู่
เห็นเห็นเห็นว่างอยู่
แต่สามหางามๆ
อืมปูว่าสามหางาม
อืม
เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่ง
แม่ถามคนหน่อยสิมีอีกอยู่ไป
จ้ามาอั่นสามคนสี่กับหลานให้หลาน
ติ
ขับรถให้ค่ะ
ขับรถให้จ้า
โอ้อันนี้มันสามตัวตัวปูนี่มีตัวใดนะปูนี่
หก ของบ่เอาตัวหกมันบ่แจ้งเอาเอาสามกับหามันแจ้ง
โอ้ปูว่าตัวหกมันบ่แจ้งว่าสั่น
อ๋อปูเอา
ตัวที่หกบ่แจ้ง
ปูเลยว่าเอาแต่สามกับห้าครับพี่น้อง FC ครับ
หกสามห้าแต่ว่ามันบ่มันบ่ชัดปูเลยเอาตัวที่ชัดๆแม่นบ่ค่ะ
อืมตัวนั้นมันเป็นเป็นสองเจ็ดอันตัวสองตัวเห็นบ่สองเจ็ดนั่น
ครับ
คันนี้นะคะ ปูเพิ่นกะ มั่นใจหนึ่งเจ็ดล่างเนาะค่ะน้ำตาเทียนนะคะ ถ้าหันเบื้องด้านนั่นจะเป็นหนึ่งกับเจ็ดนะคะ ถ้าเบื้องด้านนี้จะเป็นสองเจ็ดเนาะค่ะ ปูแต่ปูเพิ่นมั่นใจหนึ่งเจ็ดนะคะ เพิ่นบ่อยากให้หลายโต
อืมจะตีไปหลายหลาย
เพิ่นว่าตีหลายมันหมดหลายว่าซั่นค่ะ
มันหลายมันตีไปหลายเนี่ย
ตีน้อยๆนะคะ
ปูว่าจะตีไปหลายแล้ว
ปูตีแบบมั่นใจแล้วค่ะ คือหนึ่งเจ็ดค่ะ
และสามตัวนี้เนาะค่ะ เลขหกปูวันบ่ชัด เอาชัดๆสามหาไปโหลดนะคะ นี่เด้อค่ะ ปูเป็นสรุปให้แล้วนะคะ เพราะว่ามันกระตรงกับนิมิตของปูนะคะสามห้าสองเจ็ดกะกลับเองเด้อค่ะท่านผู้ชม และปูก็บอกว่าสามหากับสองเจ็ดบนล่างไว้นะคะ แต่ว่าหนึ่งเจ็ดปูว่าล่างอย่างเดียวนะคะ นี่เนาะค่ะก็เป็นตัวเลขแนวทางจากปูสุกนะคะ
เออเขาไปเอามือนี่ที่เขาได้ใกล้เคียงกันสิเขาไม่ได้ได้ก็จะมันได้แต่สิบหาเด้อ
หมอปูเพิ่นว่ากันได้ก็สิได้สิบห้า
บ่บ่อ่านไม่เอามือนี่นะ
ค่ะก็ลองเบิ่งค่ะเบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชม
คิดว่าวะ
อ่ะปูสันนิษฐาน
ที่จังมันมันมีอยู่ในใจบ่ปู
เบิ่งว่ามันจะแม่นคือปูเพิ่นว่าบ่นะคะ
แล้ว
อาจสิเป็นหนึ่งหาเด้อว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะค่ะ
ที่จังมามาส่วนส่วนปูแล้ว
ค่ะท่านผู้ชมกับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ทางช่องก็เป็นสื่อกลางในการนำเสนอตัวเลขเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ ถ้าบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านนะคะ ถ้ามักถ้าชอบก็เก็บไว้พิจารณาเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล และทุกๆ ครั้งก่อนจะซื้อต้องมีสตินะคะ
เสียผู้ใดยิ่งเจ้า
มีหลายอยู่ปู
ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแอร์ก็จะขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะคะแอร์
เดี๋ยวลงเกี่ยวว่า
แจ็คบ้านใดนั้นนะมีหลายเติบมีหลายคนเติบ
ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะโชคดีถูกหวยรวยเงินในงวดวันที่
ลงเกี่ยวมูจะตัวมูจักนี่
1 ธันวาคมที่จะถึงนี้ทุกๆท่าน
คือ
บ่ค่อยรู้จักเพิ่นแต่ว่าเห็นเรื่อยอยู่เห็น.
นะคะสวัสดีค่ะ